ไอเร็วแล้วไอพูดเลย
ไปแดก
โอ้ยไม่จะไปแล้วหรอคิดถึงจังเลยโชคดี
โน้ตว่าไง
โชคดี ให้ไม้โชคดีไง พอละ
ว่าไง
แกมัน มีความสุขมากไหม
โอเคเร็ว
แกมันโง่แกมันโง่
อวยพรเพื่อนจะไปมึงชอบกดตี
มากจ้า
โอเค ไอ้หนูเอาใหม่เมื่อกี้กูลืมอัด
โอ้ยบ้า
ด่ามาด่าไหม
ซึ้งจนน้ำตาไหล
ว่าไงโอม
ดีโชคดี เก๊กเหรอเก๊ก
บอกว่าอะไรบอกว่าอะไร
ขอให้โชคดี
โอเค มันจะมี
ไม่โชคดี
โอเค แตงกวาใหม่
อ๋อ เอาใหม่เหรอ เออขอให้ไม้โชคดีนะ แล้วก็อย่าลืมเพื่อนกลับมาเร็ว
บอม
มีออกมากูอยากโดดเด่นขออีกรอบ
เฮ้ยมันชอบเล่นเล่นตลอดเลยวะ
ก็ไปอย่างสงบแล้วกัน ปีหน้าเจอกัน
อะไรนะ
ปีหน้าเจอกัน
บอกพูดกูใหญ่โดดเด่น
อาร์ต
กูจะได้เอาไป
โชคดี
โดดเด่น
บัว บัวอัดใหม่เมื่อกี้กูไม่ถ่ายกูลืม
ไม่อ่าน
เร็วดิบัว
บ๊ายบาย
ไม่บอกโชคดีเพื่อนเหรอ
โชคดี
ตะกี้เนี่ยตอนหลังถ่ายทั้งห้องพูดคุยพูดกันนะ
จะพูดว่าใหม่ว่าไง นีน่า เอาไม่เคยพอได้ไหมเหรอ ไม้จะไปแล้วนะ
อีดอก
อ๋อ
จะโทรมาทำไม บ๊ายบาย โชคดีรีบกลับมาคิดถึงไอ้สัตว์ชาลี
เอาใหม่เมื่อกี้ตะกี้ลืมอัด
ฮะ
เมื่อกี้ตะกี้ลืมอัดว่าไง
โชคดีนะไม้
โอเค อ้าว แคท
แน่ใจนะว่าอ่านแล้ว
ไอ้
โชคดีนะไม้ในทางปลอดภัยจ้า
โอเคมาน้องไม้
จมูกบาน
ไม่บอกอะไรเหรอ
เออจะบอกว่าอะไรดีอะลดหุ่นด้วย ไปนู่นก็ของกินมันอร่อยก็กินน้อยๆลงหน่อยนะ
โอเค
Converse Nike
อะไรนะ
Converse Nike
อย่าลืมใช่ไหม
อย่าลืม
โอเคบ๊ายบายไม้หน่อย โอเคเอิร์ธเอาใหม่ เมื่อกี้กูลืมอัด
กันไหม
ฝากของอะไรเปล่า
ขอช็อกโกแลตกล่องใหญ่แล้วกัน
โอเค นี่นะเพื่อนๆของเราอย่าลืมไม้ไม้นะ ถ่ายตะกี้ยังไม่ถ่ายตะกี้เลย
เดี๋ยวตอนตะเกียบกดหยุดเลย
ตะกี้ว่าไงเขาจะไปแล้วนะ บอกอะไรกับเขาหน่อย
แล้วก็ดูแลตัวเองมีความ
พูดเยอะๆพูดเยอะ
แล้วก็อย่าร้องไห้เวลาดูคลิปนี้ คนที่นี่คิดถึงไม้ทุกคน อย่าลืม5/1บ๊ายบาย
ๆเอาเต้นเต้นท่าวินนี่เขาดูหน่อย
Sorry sorry บ๊ายบาย
ทุกคนว่าไงคุยเขาสุดท้ายแล้ว
บ๊ายบายไม้
เฮ้ยบ๊ายบายไม้ด้วย บ๊ายบายบ๊ายบายไม้หน่อยดิ
ข้างนอกถ่ายยัง
อ๋อมา